สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับ Aksorn on learn กับครูพี่โอนะคะในวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นป.4 ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะเรื่องศาสนาและหลักธรรมค่ะแต่เราจะเรียนกันในบทที่4ค่ะเรื่องศาสนิกชนที่ดีนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยแล้วก็แผ่เมตตานะคะนักเรียนจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงต้องสวดมนต์ไหว้พระและทำไมเราจะต้องแผ่เมตตานะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาตรงนั้นนะคะครูพี่โอก็จะมีกิจกรรมนำสู่บทเรียนนะคะให้นักเรียนเนี่ยลองทำก่อนนะคะให้นักเรียนดูภาพค่ะดูภาพนะคะในนี้จะมีอยู่3ภาพนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันบอกว่าจากภาพนี้นะคะเป็นการปฏิบัติของบุคคลนะคะในภาพเนี่ยเกี่ยวข้องกับศาสนาใดและสังเกตได้จากสิ่งใดบ้างนะคะนักเรียนย้อนกลับมาดูที่ภาพนะคะภาพแรกนะคะเป็นภาพที่มีบุคคลยืนอยู่นะคะ เขาทำอะไรกันนะคะส่วนภาพที่2เนี่ยคนกำลังมีคนแล้วก็กำลังใส่บาตรนะคะแล้วก็ภาพที่3ก็จะมีกลุ่มบุคคลเหมือนกันกำลังทำอะไรกันบ้างนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเรามาร่วมเฉลยไปพร้อมกันเลยค่ะนักเรียนดูภาพแรกนะคะภาพแรกนี้นะคะเป็นภาพนะคะการปฏิบัติของบุคคลในภาพนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาใดนะคะนักเรียนลองดูลักษณะการแต่งกายของบุคคลในภาพนะคะนักเรียนจะเห็นเลยว่าการแต่งกายของบุคคลในภาพนี้เป็นลักษณะการแต่งกายของชาวมุสลิมแสดงว่านะคะบุคคลในภาพนี้ต้องเกี่ยวข้องกับศาสนาใดคะ ศาสนาอิสลามนั่นเองนะคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ ถ้าตอบถูกก็แสดงว่าเก่งมากนะคะนักเรียนต่อไปมาดูภาพต่อไปค่ะ กำลังใส่บาตรเห็นไหมคะมีภาพคนกำลังเอาของใส่ในบาตรพระนะคะแล้วก็มีพระนะคะ อยู่จำนวน3รูปนักเรียนอันนี้ใครตอบไปได้บ้างนะคะครูพี่โอคิดว่านักเรียนทุกคนต้องตอบได้แน่นอนเพราะว่านะคะภาพนี้นะคะบุคคลในภาพเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนา พุทธหรือพระพุทธศาสนาของเรานั่นเองนะคะมาดูภาพสุดท้ายค่ะเห็นไหมคะเป็นบุคคล3ท่านแต่งกายซึ่งมีลักษณะเฉพาะนะคะกำลังทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนักเรียนคิดว่าบุคคลทั้ง3ท่านในภาพนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับศาสนาใดคะ ตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบไม่ได้นะคะครูพี่โอจะเฉลยให้ฟังนะคะก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์หรือคริสตศาสนานั่นเองนะคะนักเรียนจะสังเกตได้จากการแต่งกายของบุคคลทั้ง3ท่านนี้นะคะก็คือเป็นลักษณะการแต่งกายของบาทหลวงนะคะหรือเป็นนักบวชของศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะนะคะต่อไปนะคะเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตาค่ะอันดับแรกเลยก่อนที่จะเรียนนะคะ นักเรียนคนไหนไม่เคยสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ไม่เคย สวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตาเลยมีไหมคะ ครูพี่โอเชื่อว่านะคะนักเรียนทุกคนนะคะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะจะต้องเคยสวดมนต์ไหว้พระสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตาแน่นอนนะคะแต่ขณะที่นักเรียนทำกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยนักเรียนทราบหรือไม่คะว่านักเรียนทำไปเพราะอะไรนะคะวันนี้นะคะเราจะมาไขปริศนานะคะว่าทำไมเราต้องสวดมนต์ไหว้พระทำไมเราต้องสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและทำไมเราถึงต้องแผ่เมตตานะคะการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะคะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ จิตใจของเราเนี่ยมีสมาธินะคะแล้วก็ไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะโดยที่ในขณะที่เราสวดมนต์เนี่ยก็จะส่งผลให้เราเนี่ยมีสติปัญญาดีแล้วก็มีจิตใจที่มุ่งมั่นนะคะคราวนี้มาดูบทสวดนะคะที่นักเรียน ควรที่จะสวดนะคะมีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือคำนมัสการพระพุทธเจ้านะคะที่เราเรียกกันว่านะโมสามจบนั่นเองนะคะนักเรียนลองมาร่วมกันสวดพร้อมๆกันนะคะอันดับแรกนะคะ กล่าวตามครูพี่โอก่อนนะคะแล้วหลังจากที่นักเรียนจำได้แล้วเนี่ยก็ ฝึกสวดด้วยตนเองนะคะสัก3ครั้งนะคะว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะสวดได้หรือเปล่านะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาสวดคำนมัสการพระพุทธเจ้าพร้อมกันนะคะอันดับแรกนะคะให้นักเรียนพนมมือค่ะ เมื่อพนมมือแล้วนะคะครูพี่โอจะท่องบทสวดแล้วให้นักเรียนสวดตามนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มสวดกันเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะคะนักเรียนก็สามารถที่จะฝึกสวดนะคะซึ่งบทสวดนี้เวลาเราสวดเนี่ยเราจะกล่าวทั้งหมด3จบค่ะนักเรียนจะสังเกตว่านะคะ การสวดคำนมัสการพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาที่ก่อนที่เราจะสวดมนต์บทอื่นๆเนี่ยเราก็จะท่องนะโมสามจบนะคะหรือคำนมัสการพระพุทธเจ้าเนี่ยก่อนที่จะเริ่มสวดบทอื่นๆทุกครั้งนะคะอันนี้นักเรียนก็สามารถที่จะไปฝึกท่องให้ชำนาญได้ค่ะบทสวดต่อไปนะคะเป็นบทสวดคำสักการะพระรัตนตรัยนะคะนักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่าพระรัตนตรัยก็ต้องประกอบไปด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะก็คือเป็นบทสวดที่เป็นการบูชาพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองนะคะซึ่งบทสวดนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ฝึกสวดไปพร้อมๆกับครูพี่โอถ้านักเรียนพร้อมแล้วพนมมือค่ะ ท่องตามนะคะครูพี่โอจะท่องช้าๆ1จบแล้วก็ให้นักเรียนท่องตามนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มสวดกันเลยนะคะอิมินาสักกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามิ ค่ะก็เรียบร้อยกันไปนะคะสำหรับคำสักการะพระรัตนตรัยนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกสวดเพิ่มเติมนะคะฝึกสวดให้คล่องให้ชำนาญนะคะเพื่อที่เราจะใช้ในการไหว้พระนะคะนักเรียนสามารถจะไปไหว้พระตอนช่วงก่อนนอนนะคะก่อนที่จะนอนเนี่ยก็สามารถที่จะสวดมนต์ก่อนก็สามารถใช้บทนี้ก็ได้นะคะก็จะทำให้จิตใจของนักเรียนเนี่ยสงบค่ะ ต่อไปนะคะอีกบทสวดหนึ่งนะคะที่ครูพี่โอนะคะ จะมาสอนให้นักเรียนนะคะได้สวดร่วมกันนะคะบทสวดนี้นะคะนักเรียนจะได้สวดเวลาตอนเช้านะคะเวลาที่ไปโรงเรียนนะคะหลังจากที่เคารพธงชาติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นักเรียนก็จะได้สวดมนต์นะคะซึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่าบทสวดนี้เรียกว่าอะไรก็เป็นคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะนักเรียนอย่าสับสนกับบทสวดก่อนหน้านี้นะคะบทสวดก่อนหน้านี้คือคำสักการะพระรัตนตรัยนะคะส่วนบทสวดที่เราจะได้ฝึกฝนสวดกันนะคะบทสวดนี้เรียกว่าคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะที่นักเรียนจะได้ สวดกันตอนเช้านะคะในวันที่นักเรียนไปโรงเรียนนะคะหลังจากที่เคารพธงชาติแล้วนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะพนมมือค่ะ เราจะฝึกสวดเป็นภาษาบาลีก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยครูพี่โอจะมาแปลทีละช่วงนะคะให้นักเรียนได้เข้าใจว่าบทสวดที่เป็นภาษาบาลีเหล่านี้เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรก่อนอื่นเลยนะคะเรามาเริ่มสวดมนต์นะคะคำบูชาพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนพนมมือค่ะแล้วกล่าวตามพี่โอนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบค่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบค่ะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ กราบค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำบูชาพระรัตนตรัยนะคะ นักเรียนนะคะสามารถที่จะไปฝึกสวดนะคะให้คล่องและก็ชำนาญนะคะ ซึ่งบทสวดเนี้ยครูพี่โอมั่นใจว่านักเรียนทุกคนส่วนใหญ่ก็จะสวดได้ แต่อาจจะยังไม่เข้าใจความหมายวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าบทสวดที่เราสวดกันทุกเช้าตอนที่เราไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าหลังเลิกเรียนนะคะ คุณครูของนักเรียนบางท่านเนี่ยอาจจะให้นักเรียนสวดมนต์ก่อนกลับบ้านนะคะ เราก็จะสวดบทนี้แหละนะคะ ให้นักเรียนได้ทราบว่าที่เราสวดกันทุกวันเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ มาดูนะคะวรรคแรกเลย อารหังสัมมาสัมพุทโธภควา แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนั่นเองนะคะ มาดูวรรคต่อไปค่ะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ แปลว่าข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นและก็ผู้เบิกบานนะคะ วรรคต่อไปค่ะ สวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่าพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว วรรคต่อไปนะคะธัมมังนมัสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม มาดูวรรคต่อไปเลยค่ะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ แปลว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนมามิ แปลว่าข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ นักเรียนจะเห็นว่านะคะในคำแปลของคำบูชาพระรัตนตรัยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะคะคุณของพระพุทธนะคะพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ครบเลยนะคะก็คือพระรัตนตรัยของเรานั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะฝึกสวดนะคะบางที่เนี่ยก็จะสวดสามารถสวดได้ทั้งที่สวดไปด้วยแล้วก็แปลไปด้วยก็ได้หรือนักเรียนจะสวดเฉพาะที่เป็นคำภาษาบาลีก็ได้ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับการสวดมนต์ไหว้พระนะคะซึ่งประโยชน์ของการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีจิตใจที่สงบนะคะเวลาที่นักเรียนมีปัญหาหรือคิดอะไรไม่ออกหรือนักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะหรือการทำกิจกรรมต่างๆนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะรวบรวมสติของนักเรียนโดยการทำสมาธิโดยการสวดมนต์ไหว้พระก่อนก็ได้ค่ะ คราวนี้มาดูนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมีการแผ่เมตตานะคะ การแผ่เมตตาเราทำเพื่ออะไรนะคะ ก็คือเป็นการส่งความปรารถนาดีให้กับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ โดยปราศจากความทุกข์ยากและความลำบากนะคะ ซึ่งเราจะทำเมื่อ หลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะต้องแผ่เมตตาให้กับผู้อื่น เพื่อที่จะเป็นการลดความเห็นแก่ตัวของตนเองนะคะ เราสวดมนต์แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น ซึ่งบทแผ่เมตตานะคะ เราจะกระทำนะคะ การทำเนี่ยนักเรียนไม่ต้องพนมมือไหว้นะคะ ให้นักเรียนทำสมาธิค่ะ นั่งทำสมาธิหลับตานะคะ นั่งขัดสมาธิแล้วก็หลับตานะคะ แล้วก็ ท่องบทแผ่เมตตาไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เรามาฝึกสวดบทแผ่เมตตาพร้อมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนั่งขัดสมาธิค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ วางมือบนตักนะคะ โดยเอามือขวานะคะ ทับมือซ้ายค่ะ แล้วหลับตาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฟังครูพี่โอนะคะนำสวดแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ลองสวดตาม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ สัพเพสัปตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด นักเรียนอย่าเพิ่งลืมตานะคะ ครูพี่โอจะให้นักเรียนนั่งสมาธิต่อ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ส่งความปรารถนาดีนะคะ ไปให้แก่ เพื่อนมนุษย์นะคะ และก็สัตว์ทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ นักเรียนค่อยๆลืมตาค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ระหว่างที่นักเรียนแผ่เมตตานะคะ แล้วก็ระลึกถึงนะคะ บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ทั้งมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่นักเรียนต้องการที่จะส่งความปรารถนาดีไปให้เนี่ย นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการแผ่เมตตานี้นะคะ นักเรียนก็สามารถนะคะฝึกทำนะคะ ให้เกิดความเคยชินกับตัวนักเรียนเองนะคะ โดยการที่อาจจะทำนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเข้านอนก็ได้นะคะหรือว่าหลังจากตื่นนอนก็ได้ซึ่งถ้านักเรียนทำเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยเป็นคนที่มีสตินะคะมีสมาธินะคะแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการลดการเห็นแก่ตัวของนักเรียนนะคะก็คือเป็นการส่งความรักและปรารถนาดีให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นเองนะคะโดยที่นักเรียนอาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะน้องพี่หรือว่าปู่ย่าตายายนะคะสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนะคะมาฝึกปฏิบัติร่วมกันก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูพี่โอขอจบการสอนนะคะเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและแผ่เมตตาไว้เพียงเท่านี้นะคะซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะฝึกฝนตนเองนะคะเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหว้พระการสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยและการแผ่เมตตาให้ชำนาญได้นะคะโดยสามารถศึกษาบทสวดนะคะต่างๆเนี่ยได้จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.4 นะคะของ Aksorn นะคะและถ้านักเรียนสามารถที่จะฝึกนะคะเป็นประจำได้เนี่ยก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะจำเนื้อหาในบทเรียนนะคะเพราะจะทำให้นักเรียนเนี่ยเกิดสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพี่โอก็ขอจบนะคะการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูพี่โอก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education